สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ
เอาละครับขอกราบสวัสดีนะครับท่านประธานในพิธีในวันนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านท่านผู้บริหารและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับและในวันนี้ผมวิสิทธิเวคินนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่พิธีการเปิดงานครับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับโดยในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงเป็นแฟนของงานนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นงานสำหรับคนที่มีความรักและก็ชื่นชอบนะครับในรถยนต์ด้วยโดยที่คอนเซ็ปต์ของงานนะครับ สิบสอง ปีมาแล้วไม่เคยเปลี่ยนเลยครับนั่นคือเลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่ด้วยนะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับทุกปีเลยมีวิวัฒนาการนะครับและใหม่ขึ้น
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะสำหรับในตอนนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะกับชาวบ้านเมืองออนไลน์ทุกท่านตอนนี้เราได้มาอยู่กันที่ภายในงานของ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ค่ะส่วนสำหรับในตอนนี้ค่ะพิธีเปิดกำลังจะเริ่มแล้วนะคะใครที่สนใจค่ะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะสามารถมาเยี่ยมชมงานนี้กันได้ค่ะซึ่งสำหรับในวันนี้เป็นวันแรกนั่นเองนะคะซึ่งงานนี้เราจะ
ปีครับแต่ในวันนี้งานปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมคิดว่าบุคคลสำคัญที่จะสามารถอธิบายได้ว่าความเป็นพิเศษของงานในปีที่สองนี้จะเป็นอย่างไรนะครับให้คนท่านนี้นะครับท่านเป็นประธานจัดงานในครั้งนี้ประธานจัดงาน Fast Auto Show Thailand
จัดการวันที่สาม ถึงวันที่ เจ็ดนี้เพราะฉะนั้นสำหรับในช่วงนี้ค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านขึ้นกล่าววัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้และลำดับนี้ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณภัทรเดชอาสาสรรพกิจครับ
เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกันกับพิธีเปิดแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ เรียนคุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานในพิธีเปิดงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ท่านผู้บริหาร ท่านผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของประธานจัดงาน Fast Auto Show Thailand ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ รวมถึงขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดงานในเช้าวันนี้ งาน Fast Auto Show Thailand ได้จัดต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง โดย Fast Auto Show Thailand ถือเป็นงานซื้อขายรถยนต์ครบวงจรที่จัดขึ้นในช่วงกลางปี โดยมุ่งหวังที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อนของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ในภาวะเศรษฐกิจระยะฟื้นตัว ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์อันดับหนึ่งของอาเซียน และติดอันดับท็อป สิบ ของโลก อีกทั้งทางภาครัฐยังมุ่งยกระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ควบคู่กับการผลักดันนวัตกรรมยานยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำหรับงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้ มีบริษัทรถยนต์ต่างๆนำผลิตภัณฑ์มาร่วมจัดแสดงในงาน แบบตอบรับความต้องการของคนไทยทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างครบครัน ภายใต้แนวคิด รถใหม่ป้ายแดง รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือสองมีรับประกัน เพื่อให้ทุกคนได้เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ทั้งจาก สิบห้า แบรนด์รถใหม่ป้ายแดง ที่มีรถไฟฟ้าเป็นทางเลือกที่มากขึ้นของผู้บริโภค พร้อมข้อเสนอพิเศษในงาน รวมทั้งรถยนต์ใช้แล้ว คุณภาพเยี่ยม ครบทุก segment จากผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วทุกรายที่ได้รับการคัดสรรมาแล้ว โดยภายใต้พร้อมรับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากรถใช้แล้วที่จำหน่ายในงาน ผิดเงื่อนไขที่กำหนดไว้ใน ห้า ข้อ ได้แก่ ไม่ไฟไหม้ ไม่จมน้ำ ไม่ตัดต่อ ไม่ชนหนัก และไม่สามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นให้ทั้งผู้ซื้อรถในงาน และผู้ที่มาเดินชมงานตลอด ห้า วันของการจัดงาน รวมมูลค่ามากกว่า สี่แสน บาทอีกด้วย ผมขอขอบคุณค่ายรถ ผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว พันธมิตร และผู้สนับสนุนงานทุกราย ที่เชื่อมั่นในการทำงานของเรา ทั้งนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่างาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ จะได้ทำหน้าที่เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองที่ขับเคลื่อน และเป็นแรงส่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงกลางปีไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับอาจารย์พัฒนเดชอาสาสรรพกิจนะครับสำหรับการกล่าววัตถุประสงค์นะครับอย่างที่ท่านได้บอกนะครับว่าเป็นการกระตุ้นเพราะว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนี่คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี บ้านเรานะครับ จี ดี พี บ้านเรา สิบแปด ล้านล้านนะครับบาท หนึ่งจุดแปด ล้านล้านเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์และเราต้องการการกระตุ้นในช่วงแบบนี้ด้วยนะครับเอาละครับลำดับต่อไปเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับเพราะว่าวันนี้ครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานในพิธีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและลำดับนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะครับท่านชาดาไทยเศรษฐ์ขึ้นบนเวทีขอเสียงปรบมือท่านด้วยครับ
ครับเรียนท่านประธานจัดงาน Fast Auto Show Thailand นะครับคุณพัฒนเดชอาสาสรรพกิจนะครับและท่านผู้บริหารบริษัทรถยนต์ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความยินดีกับท่านประธานจัดงานและคณะผู้จัดงานทุกท่านนะครับกับความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้งาน Fast Auto Show Thailand ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านได้บอกว่า สิบสอง ปีนะครับ สิบสอง ปีของการจัดงาน ผมเองก็มีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธาน ซึ่งวันนี้ต้องไปต่างประเทศด้วยนะ และช่วงนี้ก็กำลังประชุมงบประมาณนะฮะก็ ออกจากตรงนี้ต้องต้องรีบไปนะ เครื่องบอกจะออก สิบโมง แต่พอดีมันส่วนตัวก็เลยไม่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 ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ การที่ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับภาคเอกชนโดยเฉพาะบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จำหน่ายรถยนต์ใหม่ผู้ประกอบการรถใช้แล้วรวมทั้งผู้ประกอบการที่จำหน่ายประดับยนต์และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับยานยนต์ที่มีส่วนมาช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจเรียนว่าโลกกำลังเปลี่ยน โลกกำลังเปลี่ยนจริงๆครับเพราะว่า รถยนต์สันดาปก็จะค่อยๆหมดไปแล้วรถไฟฟ้าก็จะเข้ามา แล้วผมเองก็ก็มีความเห็นว่าส่วนตัวยังยังชอบสันดาปอยู่ <laughs> ส่วนตัวยังชอบสันดาปอยู่ก็คือว่า เพราะว่า ลองขับ ไฟฟ้าก็วิ่งนะครับก็ยอมรับว่าวิ่งแต่ผมมันมันก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ผมบอกว่าต่อไปประเทศไทย ซึ่งในที่ผ่านมาเราไม่มีป่าช้ารถนะครับ แต่ผมเชื่อว่าไม่นานหลังจากนี้เนี่ยระบบเศรษฐกิจของเอ่อการ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในเรื่องของเปลี่ยนจากสันดาปเป็นไฟฟ้าเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยต้องมีป่าช้ารถยนต์ในวันข้างหน้านะครับผมจะเหมือนกับต่างประเทศและหลายๆประเทศและช่วงนี้ผมผมเองต้อง เอ่อเป็นกำลังใจให้กับวงการรถยนต์ทุกท่านนะครับที่อยู่ในสภาพที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับแล้ว ตลาดโลกก็เปิดกว้างมากขึ้นนะเมื่อก่อนนี้รถบ้านเราก็จะมีเฉพาะยี่ห้อญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามแต่ปัจจุบันนี้ก็มีรถจากจีนนะครับจากจีนเข้ามามากมายซึ่งผมเชื่อว่า อุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศไทยไม่เป็นรองใครถึงจะมีจากจีนเข้ามาจากเอ่อเรียกว่าเป็นกระแสนะครับแต่ความสามารถและก็ความที่ของผู้ที่ประกอบอาชีพอยู่ในวงการรถยนต์ของประเทศไทยนั้นมีความสามารถมากแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้ธุรกิจของท่านไปได้รอดเพราะ ผมเชื่อแล้วอย่างบางท่านผมรู้จักตั้งแต่ผมเป็นเด็กนะตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมเชื่อว่าท่านได้ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาแล้วก็คงจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้และการจัดงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ นั้น ในช่วงกลางปีนั้นก็ถือว่าเป็นการที่ เหมาะสมกับเวลาเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับเป็นช่วงกลางปีก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือกระตุ้น จี ดี พี อีกอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้รัฐบาลก็ผมผมเรียนนิดนึงนะครับรัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศเนี่ย แปดเดือนจะสิบเดือนแล้วเนี่ยต้อง ผมบอกว่ารัฐมนตรีทุกโดยเฉพาะท่านนายกเก่งมากเราไม่มีงบประมาณนะครับ เรางบประมาณปีหกเจ็ดเราไม่ได้ทำเป็นการทำค้างไว้เพราะเป็นช่วงเลือกตั้งเข้ามาปุ๊บหกแปดนี่ก็ไม่ได้ทำแต่ตอนนี้หกแปดกำลังเข้าอยู่ในสภาอยู่นะครับกำลังเข้าอยู่ในสภาอยู่ผมก็เป็นกรรมาธิการงบประมาณด้วยนะครับก็สามเดือนนี้แทบจะไปไหนไม่ได้เลย ก็เรียนว่า งบหกแปดเราเองก็ตั้งส่วนน้อยครับไม่ได้ว่า ได้มากมายอะไรเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับงบประมาณประเทศไทยนะครับคนไทยยังไม่เข้าใจเยอะเราตั้งล่วงหน้าหนึ่งปีนะครับ เนี่ยอย่างปีหกเก้าเนี่ยครับเดือนตุลาเนี่ย เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาหกเจ็ดนี่นะครับจะต้องทำปีหกเก้าแล้ว ดังนั้นเนี่ยแต่พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ค่อยทราบเพราะเราปีงบประมาณมันสิ้นที่สามสิบกันยานะครับวันที่สามสิบกันยาไม่ได้ขึ้นปีใหม่ การทำงบประมาณต้องล่วงหน้าตลอดเวลา ผมเรียนว่า งบประมาณออกมาก็จะได้ช่วยนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจรัฐบาลเช่ารถปีละประมาณ เจ็ดพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้านปีหกแปดนี่ผมยังไม่ได้ดูนะครับแต่ที่ผ่านมา ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน แล้วมาแล้วใกล้หมื่นล้านเข้าไปทุกที ผมเองอยากเห็น วงการรถยนต์เข้าไป ในหน่วยงานของรัฐให้มากขึ้น ปัจจุบันนี้มีบริษัทน้อยนะครับแล้วระบบรถไฟฟ้าก็น่าจะมีโอกาสของผู้ประกอบการใหม่ๆที่จะเข้าไปสู่ตรงนี้เกือบหมื่นล้านนะครับรถเช่าที่ที่รัฐบาลเช่าอยู่นะครับผมก็อยากให้ให้มีส่วนในการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วที่สำคัญการจัดงานวันนี้ ครั้งนี้ก็เป็นการ ให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสเลือกนะครับสิ่งที่สำคัญคือกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วแต่ที่สำคัญก็คือว่า พี่น้องประชาชนได้ทดลองและเปรียบเทียบก่อนตัดสินใจซื้อซื้อนะครับโดย พิจารณาทั้งรถใหม่และรถเก่านะครับที่มาจัดแสดงรถใช้แล้วนะไม่ใช่ถือว่ารถเก่านะฮะรถใช้แล้วที่มาจัดในแสดงในงานผมทราบว่า Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ มียนตกรรมเครื่องยนต์สันดาปและยนตกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า หรือรถ อี วี มาจัดแสดงในงานเพื่อให้ผู้ผู้บริโภคได้เลือกได้ตามความเหมาะสมความพร้อมกับการใช้งานของแต่ละครัวเรือนนะครับซึ่งในนโยบายสิบด้านนั้นของกระทรวงมหาดไทยก็ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลเช่นกัน แล้วสิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่จะทำอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของส่งเสริมรถ อี วี ซึ่งปัจจุบันนี้ต่างจังหวัด นะครับต่างจังหวัดยังมีปัญหาอยู่นะครับในการใช้รถ อี วี เพราะว่าบางที่ยังไม่มีเติมอย่างจังหวัดอุทัยธานีของผมเนี่ยมีเฉพาะตัวอำเภอเมือง นะครับมีเฉพาะตัวอำเภอเมืองแต่ต่างอำเภอไม่มีเลยนะครับต่างอำเภอไม่มีมันก็เป็นอุปสรรคเป็นสิ่งหนึ่งที่ที่จะต้องช่วยกันส่งเสริมให้รถ อี วี มีสามารถมีสถานีเติมไฟได้ ทั่วทั่วประเทศนะครับแล้วก็ อี แก จะต้องดำเนินการเรื่องนี้นะครับผมซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยเช่นกันนะครับ ภารกิจของกระทรวงมหาดไทยคือ ส่งเสริมให้ใช้พลังงานสะอาด ปีนี้ที่ว่าการอำเภอหลายที่ในประเทศไทยได้เปลี่ยนหลังคาเป็น ระบบไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่จะ ให้สถานที่ราชการนั้น ใช้งานเฉพาะกลางวันก็สมควรที่จะต้องใช้ พลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานสะอาดนะครับแล้ว เช่นเดียวกันก็ขอชื่นชมที่ พี่น้องภาคเอกชนนะครับได้ มาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับแล้วหวังว่าผู้บริโภคที่มาร่วมงานจะเลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่นะฮะเห็นท่านท่านพูดมาสักครู่เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่นะครับรถนั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นะครับเป็นส่วนหนึ่งชีวิตแล้วมันก็เป็นตัวตนของผู้ใช้ ผมนี่ก็หมดกับรถไปเยอะมากมาย <laughs> แล้วผมว่าลูกผู้ชายทุกคนนะครับรถนาฬิกาเป็นสิ่งที่ เป็นหนุ่มมาทุกคนนะผู้ชายชอบมากนะครับแล้วผมก็เชื่อว่า เศรษฐกิจปีนี้นะครับเศรษฐกิจไทยที่ได้รับการคาดว่าจะ อยู่ในภาวะทรงตัวในระดับเดียวกับปีที่ผ่านมานั้นผมมั่นใจว่าถ้าการสนับที่สนับสนุนที่ดีของรัฐบาล รัฐบาลนะครับถ้า สนับสนุนดี สนับสนุนเป็น เอกชนไปได้ครับ สนับสนุนต้องเป็นเลย <laughs> สนับสนุนดีแต่ไม่ตรงประเด็นและสนับสนุนไม่เป็นมันก็ เขาเรียกว่ายิงผิดเป้านะครับแล้วผมเชื่อว่า ถ้าการทำงานภาคประชาชนกับรัฐบาลร่วมมือกันนั้น ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในส่วนของตนเองอย่างเต็มกำลังนั้นผมเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะไต่ระดับขึ้นเป็นระดับในที่สุด ธรรมชาติครับอะไรที่มันต่ำสุดมันจะต้องขึ้น สมัยตอนที่เรื่อง เศรษฐกิจต้มยำกุ้งสมัยนั้นผมก็บอกว่าอยากให้มันลงสุดครับลงสุดแล้วมันจะได้ ได้ทะยานขึ้นนะฮะเพราะเป็นธรรมชาตินะครับแล้วผมเชื่อว่า เราทรงมาแล้วน่าจะต้องดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขออำนวยอวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ราบรื่นและบรรลุ วัตถุประสงค์ตามเป้าหมายทุกประการนะครับและผมขอเปิดงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับรบกวนท่านอยู่บนเวทีสักครู่เพื่อทำพิธีเปิดนะครับและในลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานจัดงานนะครับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ อาจารย์พัฒนเดชอาสาสมกิจขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนดรประจินเอี่ยมลำเนาครับ และขอเรียนเชิญด้วยนะครับท่านประธานบริษัทสื่อสารคนจังหวัดคุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ครับขอเรียนเชิญท่านขวัญนะครับ และท่านต่อมานะครับท่านประธานบริษัทยาคูลนะครับประเทศไทยจำกัดขอเรียนเชิญคุณเบิ้มเกียรติพันธ์เหตระกูลครับขอเรียนเชิญคุณเบิ้มด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ รถใหม่ป้ายแดง รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือสองมีรับประกันนะครับ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับพิธีเปิดงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอาละครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับ ผมจะให้สัญญาณนะครับ นับถอยหลังไปพร้อมๆกัน เริ่มต้นจาก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับ และขณะนี้นะครับงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ คันที่ สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นงานจัดงานแสดงนะครับรถยนต์ครบวงจรเลยนะครับ เติมเต็มความต้องการอย่างที่ได้บอกนะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถไฟฟ้ามีให้ลอง รถมือสองมีรับประกันด้วยนะครับสำนักงานนี้ก็จะเปิดขึ้นนะครับในวันนี้แล้วก็จะเดินหน้าต่อไปนะครับ อีก ห้า วันด้วยกันนะครับ รบกวนทุกท่านอยู่บนเวทีต่อด้วยนะครับและเราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันดังต่อไปนี้เลยนะครับ ท่านต่อมาเลยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ รองประธานจัดงานฝ่ายรถใหม่คุณชลชัยประพัฒน์พงศ์ขอเรียนเชิญคุณปิ๊กด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ แน่นอนเราก็มีรถยนต์ใช้แล้ว ดังนั้นครับ ขอเรียนเชิญรองประธานจัดงานฝ่ายรถใช้แล้วนะครับ คุณอัศราวุฒิอาสาสรรพกิจครับ ขอเรียนเชิญคุณบอมนะครับ และพร้อมกันนี้นะครับ รองประธานจัดงานฝ่ายรถตกแต่งโมดิฟายและกิจกรรม e-สปอร์ต คุณแอมพีรพงษ์เอี่ยมลำเนาครับ ขอเรียนเชิญคุณแอมด้วยนะครับ จัดมา สิบสอง ปีแล้วนะครับ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับ ในปีนี้หลากหลายนะครับ ค่ายที่เข้ามาร่วมกันรถมือสองแล้วก็ยังมีจักรยานยนต์ไฟฟ้ามาด้วยนะครับ งานจะจัดขึ้นก็ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ จนกระทั่งถึง เจ็ดนะครับ ก็รวมกันแล้ว ห้า วันด้วยกันนะครับ ที่สามารถเข้ามาได้ แล้วก็ เข้ามาฟรีนะครับ
ค่ะสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ก็คือสำหรับงานพิธีเปิดกับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ด้านบนเวทีเขาถ่ายภาพกันไป
อย่างที่ เมื่อสัก ครู่ได้เรียนไปนะครับว่า ตอนนี้ยานยนต์บ้านเราเจอความท้าทายครับแต่การที่เรามีการกระตุ้นแบบนี้นะครับจะช่วยทำให้ยานยนต์นั้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปที่โซน backdrop กันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับงานในครั้งนี้ค่ะ อย่างที่มารีได้แจ้งทุกท่านกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะวันนี้เป็นวันแรกค่ะงานจัดกัน
ลำดับต่อมารบกวนท่านอยู่บนเวทีนะครับลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญพันธมิตรผู้ร่วมสนับสนุนงานครับท่านแรกกรรมการผู้จัดการบริษัทแม็กไวไทยแลนด์จำกัดคุณจตุรงค์รัตนเวทีครับขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้ท่านครับ
วันที่สามถึงวันที่เจ็ด กี่วันนะสามสี่ห้าหกเจ็ด ห้าวันนะคะห้าวันนี้จะบอกว่าน้อยก็น้อยเยอะก็เยอะนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ใครว่างมากันได้เลยค่ะครั้งนี้เราได้มาจัดกันนะคะที่
ท่านถัดมาเลยครับท่านผู้จัดการฝ่ายสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรบริษัทไทยบริสโตนจำกัดคุณภัทร
ศูนย์ประชุมไบเทคบางนานะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถมา
ขันทองครับ
เยี่ยมที่งานนี้กันได้มีทั้งเป็นรถแบบรถใหม่ป้ายแดงก็มี
ขอเรียนเชิญครับ ท่านต่อมาเลยครับท่านผู้จัดการอาวุโสฝ่ายกิจการนะครับและสปอร์ตสปอร์ตชิพบริษัทยูโรเทรดดิ้งจำกัดคุณวิรุณภัทรธนกุลครับขอเรียนเชิญนะครับ
มีทั้งรถมือสองก็ดีและอย่างที่เมื่อสักครู่ได้กล่าวกันไปแล้วนะคะว่าภายในงานเนี่ยครั้งนี้ต้องบอกว่า เรามีการรับประกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันอะไรรับประกันการซื้อคืนสำหรับรถมือสองค่ะยกตัวอย่างถ้าหากว่ารถเนี่ยมีแบบว่ามีตามเงื่อนไขนะคะที่ตรงก็คือไม่ไฟไหม้ไม่น้ำท่วม
นี่ก็คือผู้ให้การสนับสนุนนะครับเป็นพันธมิตรการจัดงานของเราในปีนี้ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบสองแล้วนะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพกันก่อนนะครับ
ไม่ถูกชนหนักมานะคะ หรือว่าไม่มีตัวการประกันอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับใครที่กำลังสนใจรถมือสองนั่นเองเอาเป็นว่าอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะสามารถมาเยี่ยมชมงานมาด้วยกันค่ะส่วนใครที่อยากจะมาดูการเผื่อใครที่บอกว่า
รบกวนท่านมองกล้องนะครับตรงกลางนะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับ งานนี้เป็นการกระตุ้นชีพจรนะครับของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับย้ำกันนะครับสิบเปอร์เซ็นต์จี ดี พี ไทยนะครับ ต่อกันต่อเนื่องลำดับต่อมาเลยนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับผู้ประกอบการรถใหม่ป้ายแดงขึ้นถ่ายภาพบนเวทีนะครับท่านแรกเลยนะครับขอเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการของบริษัทรีเจนอีซูซุเซลจำกัดมิสเตอร์ชันจิฮาตะ
อาจจะไม่สะดวกมาเที่ยวงานจริงๆนะคะ วันนี้ติดตามกันได้ทาง banmuangonline นะคะ เพราะว่ามารีก็จะพาทุกท่านค่ะไปเยี่ยมชมกันวันนี้ทั้งวัน ตลอดวันเต็มๆมารีจะอยู่ตรงด้านนี้กับทุกๆท่านค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านด้วยนะครับ
รวมถึงนอกจากนี้ภายในงานงานนี้เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะสามารถเข้างานได้ฟรีรวมถึงยังมีการจับแจกรางวัลด้วย
ท่านต่อมาเลยนะครับท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับมิสเตอร์โยอิชิอินาบะ
เราจะมีการจับแจกรางวัลในทุกๆ ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มตรงของทุกวัน
ท่านต่อมาเลยนะครับท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดคุณณัฐ
รวมรางวัลทั้งสิ้นกว่า สี่แสนบาทด้วยกันโอ้โหอลังการขนาดนี้ยังไม่หมดใครที่บอกว่าอาจชื่นชอบ
ศรีเวชครับขอเรียนเชิญพี่นัทนะครับ
อยากจะดูสิ่งสวยๆงามๆที่ไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับรถนะคะ
ถัดมานะครับขอเรียนเชิญนะครับคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่บริหารสายงานขายและก็การตลาดบริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัดมิสเตอร์ซุนยุรดะ
วัน ในภายในงานนี้ เรายังมีเป็น sexy car wash นะใครอยากชม sexy car wash กันบ้าง ให้มารีโชว์ดูไหม
ขอเรียนเชิญคุณซันนะครับ
อย่าเลยดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีเป็นแบบพวก sexy car wash มีกิจกรรมตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจภายในงานกันอย่างแน่นอนก็สามารถมาเยี่ยมชมงานกันได้นะคะ
และลำดับต่อมาครับเรียนเชิญท่านผู้จัดการทั่วไป บริษัท เกรทวอลมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดมิสเตอร์ไมเคิลชง
อีกครั้งหนึ่งค่ะกับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบสี่ค่ะวันนี้เป็นวันแรกวันที่สาม
ท่าน ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวางแผนและกิจการของบริษัทเอ็ม จี เซลประเทศไทยจำกัดนะครับคุณกิตพิทักษ์นะครับสุนทรสัพบูรณ์ครับขอเรียนเชิญนะครับ
จนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะมีทั้งรถยนต์มือหนึ่งป้ายแดงรถมือสองนะคะ และ
ถัดมาท่านรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับบริษัทนะครับ Eternity เอฟ
ที่สำคัญภายในงานนี้ มีการรับประกันให้เป็นการรับประกันซื้อคืนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หากตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ด้วยเอาเป็นว่าใครที่สนใจมาร่วมงานกันนะคะ
วัน นะครับ คุณอนบโสรเวชครับขอเรียนเชิญคุณอนบครับ
เชิญชวนกันได้ค่ะที่ศูนย์ประชุมไบเทค
ท่านต่อมาประธานกรรมการบริหารของบริษัทอินฟินิตออโตโมบิลจำกัดคุณอนุวัฒน์อินทรภูวศักดิ์ครับขอเรียนเชิญหัวหน้าครับ
บางนาเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวมารีจะพาทุกท่านไปชมกันด้านในว่ามีรถอะไรที่น่าสนใจบ้าง เพราะฉะนั้นชาวบ้านเมืองออนไลน์ติดตามกันไว้แชร์กันได้นะจ๊ะเดี๋ยวไว้ไปเจอกันค่ะ
ท่านต่อมาเลยนะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัทฮุนไดโมบิลิตี้ประเทศไทยจำกัดคุณวรบเฉลิมวงศาเวชครับเรียนเชิญคุณวรบครับ ถัดมานะครับรองประธานกรรมการบริหารของบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดชื่อเหมือนกันแต่คนละนามสกุลขอเรียนเ